จากศูนย์เราจะสร้างอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาแกะรอยเส้นทางของชายคนหนึ่ง จากอดีตพนักงานปั๊มน้ำมันสู่ผู้สร้างอาณาจักรฟาสต์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Forever 21 ดูวอนชาง เขาทำได้อย่างไร อะไรคือข้อคิดสำคัญ ที่คุณเองก็เอาไปใช้ได้ทันที ข้อคิดที่ 1 มองเห็นโอกาสในทุกปัญหา อุปสรรคคือครูที่ดีที่สุด หากเราเรียนรู้ที่จะมองมันในมุมใหม่ มันจะกลายเป็นประตูสู่โอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตอนที่ดูวอน ชางอพยพจากเกาหลีใต้มาอเมริกา เขาไม่ได้มาพร้อมพรมแดง แต่มาพร้อมความขัดสนและภาษาที่ไม่แข็งแรง งานแรกๆคือภารโรงและพนักงานปั๊มน้ำมัน หลายคนอาจท้อแท้แต่เขากลับมองเห็นโอกาส ในความต้องการเสื้อผ้าราคาไม่แพงแต่ทันสมัยของผู้คนในลอสแอนเจลิสยุคนั้น ในยุคเศรษฐกิจผันผวนและเงินเฟ้อแบบนี้ หลายธุรกิจอาจมองว่าเป็นปัญหา แต่สำหรับคนที่มองเห็นโอกาส อาจเป็นการสร้างแบรนด์สินค้าราคาเข้าถึงง่ายคุณภาพดี หรือการนำเสนอสินค้ามือสองสภาพดีที่กำลังเป็นเทรนด์ ก็ถือเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ข้อคิดที่ 2 ลงมือทำทันทีอย่าปล่อยให้ความกลัวฉุดรั้ง ความคิดดีๆ ถ้าไม่ลงมือทำก็เป็นแค่ภาพวาดในอากาศ ความสำเร็จเกิดจากการกระทำไม่ใช่แค่ความฝัน ดูวอนชางไม่ได้มีเงินทุนมากมาย แต่เขากล้าที่จะลงมือทำเปิดร้านเสื้อผ้าเล็กๆ ชื่อว่าแฟชั่น 21 ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Forever 21 ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าและราคาของตัวเอง เขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เริ่มจากสิ่งที่มีและค่อยๆพัฒนาต่อยอด หลายคนมีไอเดียธุรกิจเจ๋งๆในหัว แต่ก็มักจะติดกับดักของความกลัว กลัวล้มเหลว กลัวไม่พร้อม กลัวคู่แข่งเยอะ แต่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการลงมือทำแม้จะเล็กน้อย ก็ยังดีกว่าการนั่งคิดนอนคิดเฉยๆลองทำ MVP Minimum Viable Product หรือสินค้าบริการรุ่นแรกแล้วค่อยๆ ปรับปรุงตาม feedback ก็เป็นแนวทางที่ดี ข้อคิดที่ 3 ทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของการทำงานหนัก ความอดทนและความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ การเติบโตของ Forever 21 ไม่ได้มาจากการเสกเวทมนต์ แต่มาจากการทำงานหนักของดูวอนชางและภรรยา พวกเขาดูแลร้านเองทำงานหลายชั่วโมงต่อวัน คอยสังเกตความต้องการของลูกค้า และปรับปรุงสินค้าอยู่เสมอ ความขยันและความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละคือหัวใจสำคัญ ในยุคที่ใครๆ ก็พูดถึง Passive Income หรือรวยทางลัด เราต้องไม่ลืมว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่ยั่งยืน มักมาจากการทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาทักษะอยู่เสมอการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ข้อคิดที่ 4 ฟังเสียงของลูกค้าและปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ลูกค้าคือคนสำคัญที่สุด ธุรกิจจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจความต้องการของพวกเขา และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ Forever 21 เติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะตอบโจทย์ความต้องการของวัยรุ่นที่ต้องการเสื้อผ้าราคาถูก ดีไซน์ทันสมัยและมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาตลอด พวกเขาฟังเสียงของลูกค้าผ่านยอดขายและแนวโน้มแฟชั่น และพร้อมที่จะปรับตัวอย่างรวดเร็ว ในโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก การฟังเสียงของลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ โซเชียลมีเดีย รีวิว คอมเมนต์ เป็นสิ่งสำคัญมาก ธุรกิจต้องพร้อมที่จะปรับตัวกลยุทธ์การตลาด สินค้า และบริการให้เข้ากับพฤติกรรมและความต้องการที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคอยู่เสมอ ข้อคิดที่ 5 เริ่มต้นจากเล็กๆ แต่คิดใหญ่และไม่หยุดที่จะเติบโต อย่าดูถูกจุดเริ่มต้นที่เล็กน้อย ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ จงมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองและธุรกิจให้เติบโตต่อไป ดูวอนชางเริ่มต้นจากร้านเสื้อผ้าเล็กๆ เพียงร้านเดียว แต่เขามีความคิดที่ใหญ่ที่จะสร้างแบรนด์แฟชั่นระดับโลก และเขาก็ไม่หยุดที่จะเติบโตขยายสาขาไปทั่วโลก แม้ในปัจจุบัน Forever 21 จะเผชิญกับความท้าทาย แต่เรื่องราวการสร้างตัวจากศูนย์ของเขาก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆ คน ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ในห้องหรือทำอาชีพฟรีแลนซ์อิสระ จงคิดใหญ่วางเป้าหมายที่ท้าทาย และไม่หยุดที่จะเติบโต เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ขยายเครือข่าย และมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองและธุรกิจอยู่เสมอ ข้อคิดที่ 6 ความอดทนคือเพื่อนแท้ในวันที่ความสำเร็จยังมาไม่ถึง การเดินทางสู่ความสำเร็จไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น แต่มันคือการวิ่งมาราธอนที่ต้องอาศัยความอดทนเป็นเพื่อนร่วมทาง อย่าท้อถอยเมื่อเจอปัญหา เพราะนั่นคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา กว่า Forever 21 จะเติบโตเป็นอาณาจักรอย่างที่เห็น ดูวอนชางและภรรยาต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ทั้งเรื่องเงินทุนการแข่งขัน และอุปสรรคต่างๆ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายืนหยัดได้คือความอดทน และความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ในโลกของการสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพ หรือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มักจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ในชั่วข้ามคืน หลายคนอาจจะท้อแท้เมื่อยอดขายไม่ปังยอดวิวไม่ขึ้น หรือไม่มีคนติดตามแต่ความอดทน และการทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาในการรดน้ำพรวนดินกว่าจะเติบโตให้ผลิดอกออกผล ข้อคิดที่ 7 สร้างทีมที่แข็งแกร่งและให้ความสำคัญกับผู้คน ธุรกิจจะเติบโตไม่ได้ด้วยคนเพียงคนเดียวการมีทีมงานที่ดีมีความสามารถ และมีเป้าหมายเดียวกันคือหลักฐานสำคัญของความสำเร็จ จงให้เกียรติและดูแลผู้คนของคุณเพราะพวกเขาคือหัวใจสำคัญขององค์กร แม้ดูวอนชางจะเป็นผู้ก่อตั้งและผู้นำ แต่การขยายอาณาจักร Forever 21 ไปทั่วโลก ย่อมต้องอาศัยทีมงานที่แข็งแกร่งการคัดเลือกคนที่มีความสามารถ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี และการให้ความสำคัญกับพนักงานทุกคนเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ ในยุคที่การทำงานเป็นทีมมีความสำคัญมากขึ้น การสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นทีมในบริษัท หรือทีมงานฟรีแลนซ์ที่ร่วมกันทำงานโปรเจกต์ต่างๆ การสื่อสารที่ดีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และการมีเป้าหมายร่วมกันจะช่วยให้การทำงานราบรื่น และประสบความสำเร็จได้ การใส่ใจดูแลเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องก็จะสร้างความผูกพันและทำให้ทุกคนพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ข้อคิดที่ 8 เรียนรู้อยู่เสมอและปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หากเราหยุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เราก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ ในโลกของแฟชั่นที่มีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์อยู่ตลอดเวลา Forever 21 ต้องเรียนรู้และปรับปรุงคอลเลกชันสินค้าอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าการตามเทรนด์ใหม่ๆ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ในยุคดิจิทัลที่มีความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านดิจิทัลการตลาดออนไลน์หรือเทคโนโลยีเฉพาะทาง จะช่วยเพิ่มโอกาสและความสามารถในการแข่งขัน การปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอการรับฟัง feedback และการพัฒนาจุดอ่อนก็จะทำให้เราเติบโตและก้าวหน้าไปได้ ข้อคิดที่ 9 สร้างสมดุลระหว่างธุรกิจและชีวิตส่วนตัว ความสำเร็จในธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญแต่ชีวิตก็มีด้านอื่น ๆ ที่ต้องดูแลเช่นกันการสร้างสมดุลระหว่างการทำงานครอบครัว และสุขภาพจะทำให้เรามีความสุขและยั่งยืนในระยะยาว แม้ว่าดูวอนชางจะทุ่มเทให้กับธุรกิจอย่างมาก แต่การมีชีวิตส่วนตัวที่ดีการมีครอบครัวที่อบอุ่น ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขามีกำลังใจในการทำงาน การละเลยด้านใดด้านหนึ่งอาจส่งผลเสียต่อความสุขและความยั่งยืนในระยะยาว ในยุคที่การทำงานแบบ work from home ทำให้เส้นแบ่งระหว่างเวลางานและเวลาส่วนตัวเริ่มเลือนลาง การสร้างสมดุลที่ดีจึงมีความสำคัญมากการจัดสรรเวลาการดูแลสุขภาพกายและใจ และการให้เวลากับครอบครัวและคนที่รัก จะช่วยป้องกันภาวะหมดไฟ และทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขในระยะยาว ข้อคิดที่ 10 อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่และล้มเหลวคือบทเรียนที่มีค่า ทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการก้าวแรก หากสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเริ่มต้นใหม่ด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้นความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุดของเรา แม้ Forever 21 จะเคยประสบปัญหาและต้องปรับโครงสร้างธุรกิจ แต่การล้มไม่ใช่จุดจบหากแต่เป็นบทเรียนที่มีค่าให้ได้เรียนรู้และปรับปรุง การกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมา อาจนำไปสู่โอกาสและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การทดลองสิ่งใหม่ๆ และการเริ่มต้นใหม่ อาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หากธุรกิจเดิมไม่ตอบโจทย์ หรือมีโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจการล้มเหลวจากการลองทำสิ่งใหม่ๆ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่จะนำไปปรับปรุงและเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม เรื่องราวของดูวอนชางสอนอะไรเรา ความสำเร็จไม่ได้จำกัดอยู่ที่ต้นทุน ในวันแรกแต่ขึ้นอยู่กับความคิด การกระทำ ความอดทน และการปรับตัวในทุกๆวัน จงมองเห็นโอกาสในทุกปัญหาลงมือทำทันที ทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอฟังเสียงลูกค้า และอย่าหยุดที่จะเติบโต เรามีTikTok เพจ Facebook รวมถึง YouTube ที่คุณกำลังฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วมาฟังเรื่องราวของบุคคลที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า LOG-Q